สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันเช่นเคยครับผมกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore ดอท เน็ต นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด แล้วนะครับและเมื่อวานนะครับผมก็วิเคราะห์บอลในคู่ของแมนยูนะครับพบกับแมนซิตี้นะครับผมก็จบสกอร์ไปแมนซิตี้ชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผมแมนยูก็แพ้คาบ้านเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับสูตรก็วิเคราะห์ให้ไปที่สูงแรกนะครับผมแล้วก็เต็งไปที่แมนซิตี้นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับผมก็ได้รับทรัพย์กันไปนะครับสำหรับใครที่ตามแมนซิตี้ไปนะครับผมแล้วก็มีสูงแรกด้วยนะครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับผมก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์บอลในคู่ของเวสต์แฮมนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งเวสต์แฮมกันก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับเวสต์แฮมนะครับทำได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทำได้สิบห้าประตูนะครับผมในห้านัดหลังสุดนะครับ สิบห้า ส่วนลิเวอร์พูลนะครับผมทำได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ทำได้สิบสี่ประตูนะครับผม สูสีกันนะครับ โอเคต่อไปก็เป็นอันดับกับคะแนนนะครับ สำหรับอันดับกับคะแนนนะครับ เวสต์แฮมนะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับสี่คะแนนยี่สิบนะครับ อันดับสี่คะแนนยี่สิบนะครับผม ส่วนลิเวอร์พูลครับอันดับสามคะแนนยี่สิบสองนะครับ อันดับสามคะแนนยี่สิบสองนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยนะครับสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับเปิดออกมาต่อที่ครึ่งลูกนะครับผมหรือว่า ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สามลูกนะครับผม โอเคครับก็เป็นทางทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูลต่อนะครับ ต่อ ศูนย์จุดห้า ครับผมสูงต่ำสามลูกนะครับโอเควิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกสูงเต็มได้เลยนะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับก็ค่อนข้างสูสีกันมากๆเลยนะครับผมก็เจ้าบ้านมีอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูลมีอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าสูสีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับมาดูสถิตินะครับผมก็ดูดีทั้งคู่เลยนะครับจากภาพรวมแล้วในแมตช์ล่าสุดนะครับก็เป็นทางของลิเวอร์พูลนะครับชนะไปสามประตูต่อหนึ่งในพรีเมียร์ลีกนะครับผมแมตช์รองลงมาก็เป็นลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนะครับจากภาพรวมแล้วก็เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับที่เอาชนะเวสต์แฮมได้นะครับผมสัดส่วนใหญ่นะครับโอเคแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกสูงสามลูกด้วยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับผมกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกแล้วก็เล่นสูงเต็มเวลาได้นะครับผมแล้วก็เต็งไปที่ อ่าลิเวอร์พูลดีกว่านะครับผมว่าลิเวอร์พูลเอาชนะได้นะครับจากสถิติก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับผมก็ไปเต็งที่ลิเวอร์พูลนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการวิเคราะห์ก็สามารถตามผมมาได้เลยนะครับใครที่สนใจอยากได้โปรแกรมตัวนี้นะครับผมก็ ก็ขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมก็มีทั้งที่เด็ดแล้วก็โปรแกรมให้ฟรีนะครับผมเพียงแค่มีทุนเข้ามาเล่นก็พอนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ